นะอ่ะลุย คุยด้วยดิอาจารย์โห
เออ นะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะสิบสี่
อันนี้ตัวเลขพูดด้วยดิ
สิบสี่อ้าวทำไมไม่ได้
อาจารย์เกรง
เดี๋ยวก่อนทำไม อย่าพึ่งดิ
ตอนนี้เรากำลังจะหาอะไร
ก็หาเลข
เทียบเลขกันแหละเทียบเลขสแกนที่เราสแกนมาเพื่อให้
เทียบเลขอ่า เท่ากับ
ให้มันลิงก์กับไอ้ตัวสต็อกใช้ให้เท่ากับแล้วก็เขาเรียก
right อันนี้ right L
right ใช่ป่ะ ไอ้สอง สองไอ้ช่องที่สองคืออะไร
E F T สิบสี่
สิบสี่คืออะไร
ก็คือลำดับ digit ที่เราจะเอา ตัดสองห้า
อ่า
ตัดเลขหลังออกไป ตัดภาษาอังกฤษข้างหลังอะ่ะ
อ่าอ่านับตัวเลข
มันก็จะได้ โอเคป่ะ
อ่ามันก็จะได้แล้ว double click ตรงนั้น
อ่า พอเสร็จแล้วทีนี้ เท่ากับ R right right ขวาตัวเดิม
เหมือนเดิม right นี่ right ขวา
ทีนี้เราจะเอาทั้งหมด จะเอา ยู จี ตัดสองห้าออกไป
ตัดสองห้าแล้วก็
สิบสาม
จะเอาจะเอาใช้ยู จี ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือสิบสามนับแล้วนับตัวเลขแล้วสิบสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสอง
อ่าสิบสอง
อ่า โอเค
enter เทียบ
เรียบร้อย
เทียบ ยู จี
อ่า เคลียร์สูตร
copy แค่สูตรเดิม copy paste special value ปึ๊บ
อ่า
ทีนี้ยังไงต่ออ่าสมมติว่าเราต้องการจะเทียบเลขละเลขเครื่องรถละ
เสร็จแล้ว โอเค เท่ากับ
แล้วก็ไปเปิดเอ่อเท่ากับก่อนเสร็จแล้วก็ใช้
VLOOKUP
VLOOKUP เล่น
ตัวนี้ เอาตัวที่เรา
คลิกไปที่ตัวตั้ง
ที่ตัวตั้งที่มีในสต็อกเราเนี่ย
ช่องที่สองจากบนแล้วก็มาอ๋อมาดึงนี่ใช่ไหมดึงแล้วคุมใช่ไหม
อ่า อ่า
คุมตัว ยู จี แล้วก็เลขเครื่องรถ
ใช่ เพื่อมาเทียบหา
คุมคุมคุมตรงนี้เสร็จแล้วคูณสองก็คือใส่สอง
คุมไปสองช่องใช่ไหม ถูก
อ่าอันนี้ใส่ศูนย์หลอกไป
ไม่ใช่ศูนย์
บัญชิก
จบดิว
นี่จบโอเควิหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิเอง ขอบคุณอาจารย์เกต
โอเคป่ะ
โอเคยอดเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เราต้องจำให้